I kinda like you.
สวัสดีครับ พบกับนัท19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกแล้วนะครับ กลับมาถึงคิวของซิตี้คาร์ยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Honda นะฮะเป็นรถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ ขวัญใจวัยรุ่นนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Honda City 1.5S ไมล์ 20,000 กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ Honda City นะชื่อนี้ขายดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นรถเล็กๆ เครื่อง 1,500 ซีซีที่ค่อนข้างคล่องตัว แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะทั้งเครื่องยนต์และช่วงล่างนะฮะรวมถึงห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างขวางนั่งได้สบาย พื้นที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างเยอะนะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงนะอยู่ประมาณเกือบ 600,000 บาทนะประมาณ5 ปลายๆนะครับวันนี้นะฮะอายุรถเพิ่งจะ 2 ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะกับเลขไมล์ 20,000 กว่ากิโลเมตร เดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงไปดูพร้อมๆกันเลยคันนี้นะฮะมาด้วยสีเทาเมทัลลิกสดใสสวยงามนะเรื่องชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่ออะไรเนี่ยรับประกันเหมือนเดิมว่าไม่มีนะเลขไมล์แท้ๆ 28,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหม่ Minor Change นะครับไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะฮะไม่ใช่ LED นะครับ นะฮะแล้วก็มีไฟ LED Daylight ให้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แม้ว่าจะเป็นตัว S แต่เจ้าของเดิมก็ดูลักษณะชอบแต่งรถเหมือนกันนะฮะของเดิมนี่จะไม่มีไฟตัดหมอกนะท่านเจ้าของเดิมเปลี่ยนไฟตัดหมอกมาให้เรานะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับกระจังหน้า Minor Change ตัวนี้ก็จะเริ่มในปี 2017 2018 แล้วก็มาถึงตัวเนี้ย 2019 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดที่ป้ายแดงขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ ภาษีต่อให้แล้วท่านผู้ชมหมดพฤษภาคมปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะ ใช้ได้ยาวๆกระจกเดิมของ Honda นะครับทุกบานกระจกเดิมของ Honda มีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยแล้วมีกันสาดให้รอบคันด้วยเสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปหลังคาเดิมๆนะฮะยังไม่เคยทำสีนะครับหลังคาไม่ได้ทำอะไรนะตัวรถจะมีบ้างนะเป็นบางชิ้นเท่าที่จำได้รู้สึกจะมีกันชนหน้าหลัง นะครับแล้วก็ประตูนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่ได้ว่าบุบไม่ได้ว่าอะไรเยอะแค่รอยขนแมวกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถไม่มีไฟเลี้ยวกระจกข้างนะฮะตรงนี้อาจยังไม่ได้ทำสีนะแต่ก็เดี๋ยวไปตามสภาพแล้วกันเพราะว่านิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติคันนี้นอกจากจะได้ล้อแม็กโมดูโลแล้วนะฮะเจ้าของเดิมยังเปลี่ยนมาเป็นยางโยโกฮาม่ามาให้เราด้วยนะฮะ ขอโทษนะฮะยางโยโกฮาม่านี่น่าจะของโรงงานนะฮะเพราะว่าดูจากปีผลิตแล้วปี 19 เท่าตัวรถเลยนะฮะสัปดาห์ที่ 7 ปี 2019 นะฮะยางโยโกฮาม่าอันนี้น่าจะของโรงงานนะฮะ เป็นยางเบอร์ 17565 R15 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ล้อแม็กขอบ 15 นะครับเป็นแม็กในสไตล์โมดูโลหน้าเงาร่องสีเทาแม็ก4รูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้าล้อแม็กก็สภาพสวยงามยังไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับยางก็ยังใหม่ๆกริบๆเพราะว่าวิ่งแค่ 28,000 กิโลเมตรนะฮะดอกยังลึกยังสวยยังนิ่มยังคมอยู่ก็ใช้ได้อีกสัก 2 ปีสบายๆนะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะฮะก็เป็นตัว S ก็ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะล้อแม็กด้านหลังอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเดี๋ยวก็มาคุยกันนะฮะถ้าอยากได้แม็กเนื้อเดิมก็ไปอย่างนี้ถ้าจะให้ปาดอะไรก็บอกนะฮะแต่ว่าอยากให้ดูกันแบบ original เดิมๆก่อนว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะฮะล้อแม็กนี่เจ้าของเดิมเปลี่ยนจากล้อกระทะมาเป็นแม็กตัวนี้ก็ได้ลายเดิมๆนะฮะเพราะว่าถ้าไปปาดนี่จะบอกก่อนนะว่าผิวด้านหน้าอาจจะบางลงนะครับอาจจะบางลง นะสัปดาห์ที่ 6 ยางหลังสัปดาห์ที่ 6 ปี 2019 นะดอกยางก็สวยๆลึกๆคมๆกริบๆซุ้มล้อด้านในสวยงาม เรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดของการดูรถเก๋ง Honda ก็คือแผ่นเพลทจะอยู่ที่ประตูด้านซ้ายนี้นะครับรุ่นนี้จะใช้แผ่นเพลทเป็นเหล็กสีเขียวนะฮะแผ่นเพลทก็ต้องเรียบตรงนะฮะไม่มีรอยงัดแงะแกะเกานะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแก้ไม่มีรอยยิงใหม่นะครับบ่งบอกเลขตัวถังนะฮะรุ่นนี้จะเป็น MRHGM อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย 115073 นะครับเลขเครื่องตัวนี้จะใช้รหัส L15Z1 นะเพราะว่าเป็นเครื่อง 1,500 นะฮะลงท้ายด้วย 614 1075 ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะครับสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะนะครับไม่เคยพ่นนะซอกด้านในไม่ได้ยุ่งอะไรน็อตเดิมไม่มีรอยถลอกนะครับนะสติกเกอร์เดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นนะครับอ่ะขออนุญาตให้ดูเม็ดอาร์คกันสักเล็กน้อยนะครับแต่วันนี้เราอาจจะให้ดูทีละส่วนนะเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะของแท้ต้องมีรอยแหว่งที่ประตูทั้ง 4 บานนะครับสำหรับ Honda เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบอ่ะด้านบนกันบ้างนะครับ อ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับทั้ง4บานต้องหน้าตาแบบนี้ซอกในเดิมหมดนะฮะแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบซอกในเดิมหมดไม่มีพ่นนะครับเปิดมาแล้วนะฮะกระจกได้ Honda นะครับกระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคันซอกในดูกันได้เลยว่าตัวอักษรคมกริบกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแต้มสีเดิมจากโรงงานตัวอักษรคมกริบนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นและต่อกันที่เม็ดอาร์คทั้ง4บานโอ้ยังเหนียวอยู่เลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะระยะห่างต้องประมาณนี้ทั้ง4บานนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับอ่ะด้านล่างกันบ้าง นะสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะของแท้ต้องมีรอยแหว่งนะครับที่ประตูทั้งซ้ายและขวานะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตะเข็บตรงแนวสวยงามอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามด้านหลังคันนี้ก็ไม่ได้มีชุดแต่งอะไรนะฮะมาแบบล้นๆไม่มีสปอยเลอร์ไม่มีอะไรนะครับฝาโปรงก็เดิมๆไม่มีอะไรไม่ได้แต่งอะไรเลยแต่ได้กระจกเดิมนะฮะของ Honda มีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะครับกล้องมีไหมไม่มีกล้องนะฮะตัวนี้เป็นตัว S นะครับก็ล้นๆนะไม่มีสเกิร์ตไม่มีชุดแต่งอะไรนะฮะสีก็เรียบร้อยนะฮะเก็บมาเรียบร้อยแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูฝาท้ายดีกว่า สำหรับ Honda City นะฮะวัยรุ่นหลายคนก็ นิยมมากเพราะว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่โตมโหฬารกว่ารุ่นอื่นๆนะฮะใน segment นี้สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้3ใบสบายๆกระเป๋าเดินทางได้3ใบ4ใบสบายๆนะค่อนข้างกว้างมากๆผมจะเข้าไปนอนได้เลยนะฮะ ตะเข็บกันก่อนเลยนะฮะตะเข็บเดิมไม่เคยพ่นนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะ ตะเข็บด้านนี้ก็เดิมๆสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะแห้งๆผิวต้องแห้งๆไม่เคยพ่นอะไรนะครับฝาโปร่งไม่มีรอยถอดนะครับเดิมๆหมดเม็ดอาร์คอยู่ครบแนวซิลิโคนตรงแนวแล้วก็นิ่มๆจิ้มยังเป็นรอยเล็บนะครับรูกลมคมกริบฝาโปร่งก็เดิมหมดนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอด แนวซิลิโคนตรงแนวแล้วก็นิ่มๆจิ้มให้ดูเล็กน้อยนะครับรูกลมคมกริบนะฮะรูคมคมอ่ะมุดกันนิดนึง ด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างมาให้นะตัวอักษรตรงนี้ก็คมคมนะตัวอักษรตรงนี้คมคมรูกลมนะครับก็ดูได้เลยซอกในก็เดิมหมดน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้ก็เดิมหมดนะฮะน็อตหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะรูคมคมรูกลมกลม มีถาดรองกันกระแทกมาให้ เดี๋ยวมาดูพื้นล้อไหลดีกว่าโอ้ยร้อนเหลือเกินนะพรมสวยงามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ขาดไม่สกปรกไม่มีริ้วไม่มีรอยเปิดมาแล้วโอ้โหล้ออะไหล่น่ารักมากเลยฮะเล็กกระจิตเดียวอันนี้เป็นล้ออะไหล่แบบชั่วคราวนะฮะให้สำหรับใส่ชั่วคราวเพื่อไปปะยางหรือไปเปลี่ยนล้ออะไรเปลี่ยนยางอะไรก็ว่าไปน่าจะยังไม่เคยใช้งานนะฮะเพราะว่าหนวดกุ้งยังอยู่ครบนะฮะล้ออะไหล่สวยงามนะฮะอุปกรณ์ถอนล้อมีครบแม่แรงก็มีครบ ผิวพรรณก็แห้งๆเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับดูได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแนวซิลิโคนของ Honda ก็หน้าตาแบบนี้อะฮะไม่ต้องตกใจงานอาจจะไม่ได้สวยนะของ Honda งานเขาเร็วนะงานอาจจะหยาบนิดนึงแต่ว่าผิว ตะเข็บและรอยแนวซิลิโคนอะไรเนี่ยของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะผิวพรรณด้านหลังก็ บางๆเดิมๆนะฮะแนวซิลิโคนหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะหน้าตาก็แบบว่าจะดูน่ากลัวนิดนึงด้านข้างขวาก็เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะล้อก็เหมือนกันนะฮะยางโยโกเหมือนกันนะครับล้อแม็กฝั่งนี้ก็จะสวยนิดนึงเรียบร้อยนะฮะมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูซุ้มล้อได้เลยฮะว่าสวยงามนะครับซุ้มล้อสวยงามดอกยางยังลึกนะครับ มาต่อกันที่ประตู หลังขวานะครับก็ เม็ดอาร์คกันต่อ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นมีรอยแหว่งนะครับตามสไตล์ Honda นะครับ เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องดึงหมดอยู่ดี เม็ดอาร์คสวยงามนะครับซอกในดูได้เลยฮะไม่เคยถอดไม่เคยพ่นไม่เคยเคาะอะไร นะครับ นะล้อหน้าขวาก็ล้อแม็กสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะฮะยางก็เบอร์เดียวกันด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วยมาต่อกันที่ประตูคนขับนะครับ น็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น นะครับสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะ สติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะนะครับไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยแกะสติกเกอร์เดิมๆไม่มีรอยแกะ เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวหน้าตาต้องแบบนี้ทั้ง4บานนะครับ นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะโอ้นี่นะหน้าตาเม็ดอาร์คต้องสวยแบบนี้นะฮะอยู่ครบเลยทุกเม็ดอยู่ครบ นะครับแต้มสีเดิมจากโรงงานหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น โอเคโครงสร้างสวยงามผ่านไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่ามาเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะฮะกับเลขไมล์ 28,000 กิโลเมตรคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 i-VTEC นะครับรองรับเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง E85 เลยทีเดียวนะครับโครงสร้างหลักหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมดนะครับเริ่มจาก ตรงนี้กันก่อนเลยซอกในก็เดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมรูกลมคมกริบนะครับหัวน็อตเดิมรูกลมนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้เบ้าโช้คสวยงามแห้งๆไม่เคยพ่นนะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบมีเบรก ABS ให้ด้วยแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบซอกในก็เดิมๆนะฮะสภาพยังสดใสสวยงามนะครับรถก็ใช้ค่อนข้างรักษานะฮะไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมสนิมอะไรเนี่ยไม่มีนะครับซอกในด้านนี้ก็เดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นะผมชอบ Honda City ตรงนี้แหละห้องเครื่องเขาโล่งมากนะฮะดูง่ายรูกลมนะครับ แชสซีสวยงามแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบไดชาร์จเดิมของ Honda เลยนะครับคานหน้ารูกลมนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะหม้อน้ำก็หม้อน้ำเดิมนะครับเครื่องจากตรงนี้เราจะเห็นเลขเครื่องชัดๆเลยนะ L15 Z1 6141075 แน่ดูง่ายๆนะครับห้องเครื่องค่อนข้างโล่งนะดูค่อนข้างง่ายสะอาดสะอ้านสดใสสวยงามรถไม่โทรมคานหน้ารุ่นนี้อาจจะมีพลาสติกบังนะฮะแต่เวลาดูเราก็ดูตรงนี้ก็ได้ อาจจะต้องมุดนิดหนึ่งรูคมนะฮะรูค่อนข้างคมรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามมาต่อกันที่ฝั่งนี้รูกลมคมกริบแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวเช็คให้ก่อนออกรถถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ไปตามนี้นะ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะแชสซีเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามนะฮะรูคมคมรูกลมกลมนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีรอยขยับรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบซอกในเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดฝากระโปรงก็เดิมๆนะฮะยังไม่เคยถอดนะครับรูกลมรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมนะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มสักเล็กน้อยนะฮะสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมแนวตะเข็บเดินสวยงามแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มสักเล็กน้อยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับรูคมรูกลมสติกเกอร์ฝั่งนี้ก็เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะสติกเกอร์นี้ก็จะมีเลขตัวถังนะจะต้องตรงกับ แผ่นเพลทด้วยนะ เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าสำหรับภายในนะฮะคันนี้รุ่น S ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะเพราะว่าถือว่าสภาพก็ยังดีอยู่มากๆนะครับเพราะว่ารถก็ใช้น้อยมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้ก็ได้เบาะผ้าสีดำนะครับของสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะส่วนคอนโซลด้านในก็จะมาด้วยโทนสีดำล้วนๆนะฮะด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนี่ก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับล้วนๆสภาพถือว่ายังใช้ได้นะฮะเพดานก็สวยมากๆนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับแล้วก็ห้องโดยสารก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะฮะค่อนข้างกว้างเพดานค่อนข้างสูงนะครับหัวหมอนมีให้2ที่นั่งนะฮะเข็มขัดนิรภัยมีครบทุกที่นั่งแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีที่เท้าแขนนะฮะเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยฮะไป สำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซิคันนี้เป็นกุญแจธรรมดานะฮะเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นตัว S นะฮะแต่มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะกุญแจสำรองมีให้ครบนะครับ สตาร์ทมาแล้วเลขไมล์ปัจจุบันนะ 28,000 กิโลเมตรนั่นเองนะฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวไมล์แท้ๆเลยนะครับเบาะก็เป็นเบาะธรรมดาทั่วๆไปเนาะกระจกไฟฟ้านะฮะที่คนขับเป็นแบบออโต้มีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยกระจกมองข้างเนี่ยด้วยความเป็นรุ่นตัว S เพราะฉะนั้นมันก็จะพับด้วยมือนะครับแต่ว่าเลนส์ด้านในเนี่ยปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะฮะมีโหมดการขับขี่แบบ Econ Mode หรือระบบโหมดประหยัดน้ำมันนะครับเจ้าของเดิมก็ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้เราด้วยนะโอ้ก็เรียบร้อย ดีเหมือนกันเนาะมีลำโพงเสียงแหลมหรือลำโพง tweeter ที่ประตูทั้ง 4 บานเลยนะฮะส่วน central lock ก็ใช้งานได้ตามปกติเนาะแต่ตัว S เนี่ย central lock จะต้องมาปรับที่ตรงนี้นะฮะมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับส่วนพวงมาลัยก็มาแบบโล่งๆเกลี้ยงๆเลยนะฮะไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยเนาะก็แบบ minimalist นะฮะส่วนระบบความปลอดภัยก็แอร์แบ็กคู่ ถุงลมนิรภัยคู่พร้อมกับเบรก ABS คอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นพลาสติกสีดำล้วนๆนะฮะแข็งๆสภาพก็ถือว่าสวยใสนะฮะเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรตัดกับวัสดุสีเทาควันบุหรี่ก็สวยงามดีนะครับ อันนี้หน้าจอจริงๆเนี่ยของตามสเปคเดิมจากโรงงานมันจะเป็นจอวิทยุแบบ CD ธรรมดาแบบคลาสสิกนะฮะอันนี้เจ้าของเดิมก็เปลี่ยนมาให้เราเป็นหน้าจอแบบสัมผัสเลยนะฮะโอ้เขาเรียกอะไรนะจอ Android ใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยนะเล่นบลูทูธได้นะฮะเล่นเพลงเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะฮะเล่นได้หลายอย่างเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะว่าเล่นอะไรได้บ้างเนี่ยเล่นเพลงนะฮะเป็นระบบสัมผัสนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธ ได้เลยนะฮะเป็นหน้าจอ Android โอ้เยี่ยมเลยนะฮะสุดยอดปรับความสว่างปรับเสียงอะไรได้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ติดกล้องมองหลังมาให้เราด้วยนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะฮะเยี่ยมเลยนะฮะ เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะฉะนั้นคันนี้เนี่ยมีกล้องหลังแล้วเดี๋ยวผมแถมกล้องหน้าให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เชื่อมต่อ Google Chrome Play Store อะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้มี Google Map ด้วยฮะเนี่ยโอ้สุดยอดเลย เยี่ยมไปเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากๆนะได้จอ Android ตัวนี้มาก็ คุ้มมากๆนะครับด้านล่างนะฮะแอร์เป็นแอร์ธรรมดานะฮะปรับความแรงได้4ทิศทางปรับทิศทางได้ประมาณ4ทิศทางนะฮะปรับความแรงปรับมีไล่ฝ้าหน้านะครับ ไล่ฝ้าหลังนะครับมีให้ครบอุณหภูมิปรับแบบ manual นะครับ ก็ความเย็นตามปกตินะฮะไม่ใช่ว่าแอร์ manual แล้วจะเย็นน้อยกว่าแอร์ auto ไม่ใช่นะแอร์เย็นเท่ากันเนาะเพียงแต่ว่าเป็นแบบ manual นะฮะปรับด้วยมือ รูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้มีแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีร่องวางแก้วน้ำให้ตรงนี้นะฮะ ระบบเกียร์ก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ เป็นเกียร์ออโตเมติกแบบ CVT เบรกมือก็เป็นแบบธรรมดาทั่วๆไปเนาะ มีช่องเก็บของมีร่องวางแก้วน้ำให้ 2 ร่อง นะฮะ เพดานก็ถือว่าสวยงามมากๆนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเจิมอะไรเลยนะฮะ มีไฟเพดานให้ตรงกลางด้านหน้าไม่มีนะฮะ ตัว S นี่จะไม่ได้ให้หลอดไฟด้านหน้าที่บังแดด สวยงาม มีกระจกแต่งหน้าให้ นะครับ ฝั่งเดียวเนาะ ฝั่งคนขับ ส่วนฝั่งซ้ายไม่มีกระจกมองหลังนะก็ธรรมดานะทั่วๆไปไม่ได้มีตัดแสงสะท้อนอะไรนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะยังสภาพดีนะกับไมล์ 28,000 กิโลเมตรนะเรามาดูเก๊ะด้านซ้ายอ๋อ USB อยู่นี่ครับพี่น้อง มีพอร์ต USB มาให้ 2 พอร์ตนะตรงนี้นะฮะ แล้วก็มี Book Service ยังมีให้ครบเหมือนเดิมนะฮะ ภาษีก็ต่อให้แล้วนะฮะ หมดปีหน้า 65 เลยนะครับ มีเล่มคู่มือนะครับ คู่มือใช้งานมีให้นะครับ นะฮะมีให้ครบแล้วก็ ตัวสมุด warranty มีให้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นรถประมูลนะฮะรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวออกเมษายนปี 2019 เลยนะครับ เป็น 1.5S นะฮะเกียร์ออโต้แบบ CVT สี Model Steel Metallic นะเลขเครื่อง L15Z16141075 เลขตัวถัง MRSGM ลงท้ายด้วย 115073 นะครับ นะฮะคันนี้ก็ยึดมาจาก เชียงใหม่นะฮะยึดมาจากเชียงใหม่นะครับผู้ชายขับเนาะก็ โอเคนะฮะถือว่าอุปกรณ์อ๋อเช็คระยะไปให้เราแล้วนะฮะเช็คระยะไปเมื่อปีที่แล้วนะ เช็คระยะไป 2 ครั้งตอนนี้ 20,000 กว่าก็ถึงกำหนดแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวผมเช็คระยะที่ Honda เป็นไทยของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำเนารถนะฮะ อันนี้ ยึดมาจาก Honda Leasing นะฮะ ปี 2019 นะครับยึดมาจากเชียงใหม่นะแต่ตอนนี้ป้ายเป็นป้ายกรุงเทพแล้วนะเดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับเลขเครื่องยนต์ L15Z1 ลงท้ายด้วย 1075 เลขตัวถังลงท้ายด้วย 115073 นะครับสีเทาเดิมจากโรงงานเบนซินไม่เคยติดแก๊ส117 แรงม้า 1.5 ลิตรนะครับ ออกปี 19 จดทะเบียนพฤษภาปี 19 ภาษีหมดปีหน้านะฮะต่อให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับ มาสำหรับใครที่มองหารถเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักนะฮะ คล่องแคล่วคล่องตัวรวมถึงมีเครื่องยนต์ 1,500 ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะฮะใช้ในเมืองก็ได้ใช้ทางไกลก็ได้ก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะฮะ พวงมาลัยก็ถือว่าค่อนข้างเบานะฮะไม่หนักจนเกินไปนะครับกำลังพอเหมาะพอดีนะครับช่วงล่างดีนุ่มนวลแน่นอนนะครับแอร์เย็นสบายนะครับขับง่ายๆเครื่องก็ถือว่าเหลือๆนะฮะถ้าขับในเมืองนี่เหลือๆเลย นะครับ 1,500 ซีซีรวมถึงออกต่างจังหวัดก็จะดีกว่าพวกอีโคคาร์ค่อนข้างพอสมควรนะฮะเดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยละกันนะฮะว่าวงเลี้ยวจะแคบขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่อาจจะมีรถจอดขวางอยู่นิดนึงนะฮะ พ้นหรือเปล่าพ้นสบายๆนะฮะถือว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้นะฮะกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียว นะครับ อัตราเร่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี นะครับก็เครื่อง 1,500 สบายๆเนาะระบบเบรกดีเยี่ยมโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่มองหารถซิตี้คาร์เล็กๆน่ารักน่ารักจาก Honda ก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะ 2019 City 1.5S ใหม่ 20,000 ราคารถใหม่นี่เกือบเกือบ 600,000 เลยนะฮะวันนี้อายุรถ 2 ปีกว่าๆนะฮะกับเลขไมล์ 28,000 กิโลเมตรปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะผมขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะแต่บอกก่อนนะว่าเป็นรถประมูลจาก Honda Leasing เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาแรกนะราคาสำหรับลูกค้าเงินสดก่อนละกันนะฮะผมขายเพียง 445,000 บาทและพิเศษเช่นเดิมนะต้องพิเศษสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แต่ขอยอดจัดสัก 300,000 บาทขึ้นไปก็แล้วกันนะฮะแต่ถ้าคุณเครดิตดีสามารถจัดเต็มวงเงินฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะอ่ะถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะผมลดให้เลยพิเศษเลยนะเหลือเพียง 419,000 บาทโอ้โหถูกมากๆเลยนะได้รถปี 19 แท้ๆไมล์ 20,000 กว่ากิโลเมตรได้ล้อแม็กโมดูโลด้วยนะฮะฟรีดาวนะครับใช้เงินออกรถ 19,000 บาทเป็นค่าประกันภัยและค่าจัดค่าโอนนะฮะก็จะผ่อน 72 งวดอยู่ประมาณงวดละ 7,900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะเราก็จะได้ Honda City ปี 2019 ไมล์ 20,000 กว่ากิโลเมตรคันนี้ไปใช้งานนะครับพิเศษเช่นเดิมนะฮะตัวนี้น่าจะยังเหลือ warranty ห้างอยู่อีกประมาณปีหนึ่งนะฮะปีหรือปีกว่าๆเนี่ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรของเราก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้า Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายกันมาได้นะครับ ID Line ของเรา @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราเปิดบริการทุกวัน และเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.